โอ้ยถึงสักที ท่านผู้ชมคะ ดันด้นมาไกลค่ะวันนี้วันนี้มาเที่ยวมาหาอะไรอร่อยอร่อยทานแล้วก็เลยแวะมาที่ตรงนี้เรียกอะไรนะน้องทาวตลาดตลาดแสมสารก็เลยเดี๋ยวจะถือโอกาสมามาดูปลาเป็นๆเอากลับไปเลี้ยงบ้าน นางอุมีความโลภเป็นเจ้าเรือน กลับมือเปล่าไม่ happy เนี่ยของขายเยอะเลยฮะท่านผู้ชมฮะ เนี่ยดูซิเยอะแยะไปหมดเลย เผื่อ แวะมาเที่ยวเที่ยวกันได้นะคะ เนี่ยค่ะก็เดี๋ยวจะเดินเดินมาที่ร้านขายขายอาหารทะเลเป็นๆเพราะว่ามันก็จะมีของเป็นๆให้เราเอากลับมาเลี้ยงนะคะ ของขายเยอะเลย โอ๊ยเครื่องดื่มโปรด ป้าอุก็มีแต่เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน อ่าตอนนี้เราก็ถึงถึงที่ละก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขาแพ็คปลานิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะเอากลับไปบ้านนะคะ อ๋อแล้วก็มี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 เจ้านี่โผล่มาใหม่ตัวนึงสลัดตัวนี้ เมื่อกี้ยังไม่มานี่เป็นปลาเก๋าตัวโปรดของป้าตัวหนึ่งเลยนะฮะ นอกจากอร่อยแล้วยังยังสวยด้วยเนี่ยค่ะท่านผู้ชมคะจากที่เราเราเข้าไปที่ตลาดมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ก็ได้ด้วยความโลภของนางอุก็ได้ของกลับมาเลี้ยงสี่ตัวค่ะเออห้าตัวห้าตัวใช่ไหมน้องทาเออใช่มีฉลามอีกตัวหนึ่ง เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นกลุ่มปลาทรายนะคะแล้วก็ อันนี้เท่ากับช่วยชีวิตเข้ามานะคุณผู้ชมไม่งั้นก็ลงหม้อแกงผัดฉ่าผัดขิงอะไรก็แล้วแต่จะว่ากันไปแต่เนี่ยเอามาฉันก็เอาไปลงเลี้ยงในบ่อนะคะแต่ว่าก่อนลงเราก็ไปกักโรคสักนิดนึงเนี่ยค่ะท่านผู้ชมฮะ น้องทานลองลองซูมเข้าไปในถุงที่ที่ที่แพ็ค อันเนี้ย ที่เห็นน้ำสีอย่างเงี้ยคือคือเราเราใส่ยาเหลืองไปนิดนึงนะคะเพราะว่าการขนย้ายปลาเนี่ยบางทีเนี่ยระยะยาวๆเนี่ยเราก็ต้องกันไอ้เรื่องเรื่องแบคทีเรียที่มันจะเข้าไปแทรกที่ทำให้ปลาเกิดเกิดเกิดการเปื่อยของครีบนะคะซึ่ง พวกปลาที่ที่ ปล่อยเมือกเยอะๆเนี่ยอย่างพวกปลาเศรษฐกิจเนี่ยจะเป็นนะคะ ก็ก็กันเหนียวไว้นิดหนึ่ง นี่เดี๋ยวเหลือเหลือแพ็คแพ็ค ฉลามกบอีกตัวหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพแล้วค่ะ ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ไม่เสียเที่ยวค่ะมามาทำงานแล้วก็ก็ได้ปลากลับไปเลี้ยงบ้านด้วยค่ะได้ทำบุญด้วยนะคะอันนี้อันนี้ไปปล่อยไปปล่อยไปปล่อยในตู้เลี้ยงที่บ้านในบ่อที่บ้านเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะไปไปทำร้ายระบบนิเวศอย่างที่ไปไปปล่อยปลาลงลงบ่อลงแม่น้ำอะไรกันที่ปล่อยปลาดุกอะไรเป็นข่าวกันนั่นนะฮะอันนั้นอันนั้นบาปบริสุทธิ์นะ อันอันนี้ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จกิจเรียบร้อย ลุล่วงด้วยดีได้ของกลับบ้านด้วยนะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็เลยจะลาท่านผู้ชมตอนนี้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปจะเรื่องเอ่ออะไรนั้นเดี๋ยวก็เรามาติดตามดูกันอีกทีนะคะ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ